สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ในวันนี้พามาดู อี ที หนึ่งร้อยสิบแรงครับ เกือบสามสิบปีแล้วครับคันนี้ จะลองสตาร์ทดูครับว่ามันจะติดไหม โอ้โห ดูอันนี้หลุดไปแล้ว อุ้ย หลุดแล้ว เดี๋ยวดูเช็คสภาพดูก่อน โอ้ดูโครงอะเยอะหมดเลย รุ่นไหนนี่รุ่นแรกเลยมั้งนี่ โครงอะไร กระทิงมั้งไม่ใช่ กระทิงแดงรุ่นแรกมั้งนี่ หรือบิ๊กยู เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูครับ จะติดไหมนี่ ลองดู
อ่ะเดี๋ยวมาดูพี่ต้น ตัด โอ้อามัล ตัดถ้วยนี่ ก็เลย
ไม่ก็เลย เอ้ยติดได้เลย แหมยังฟิตอยู่เลย เอาเอา เดี๋ยวยังแจ๋วอยู่เลยครับโอ้ยังใช้ได้อยู่ สามสิบปีผ่านไปยังแรงเหมือนเดิม โอ้ดูกรองครับฝุ่นหมดแล้วเนี่ย หม้อกรองดูมีแต่ฝุ่นฝุ่นหมดเลย มือหม้อกรองมือไฟลำเคยเนี่ย นี่
โอ้ยไม่ก็ เดี๋ยวก็เกาะไปฟันกี่เกาะ
นี่นี่
เอาเรียบมุก เรียบมุกเลยเช็ดเช็ดคิ้วอ่ะเอ๊ะ
เดี๋ยวหมูรานะ นี่ฮะ <laughs> ของยังใช้ได้ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ